จุดเริ่มต้นของคลิปนี้ก็เกิดจากกาแฟที่บ้านหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เคยได้เมล็ดกาแฟจากสวนคุณพ่อมานะครับ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะครับ เก็บมานานนมแล้ว การเก็บก็ไม่ได้มีทฤษฎีหรือ process ใดทั้งสิ้นนะครับ จับลงกระทะอย่างเดียว ดูมาหลายๆคลิปนะครับ เขาก็ผัดกันในกระทะเนี่ยนะ เคล็ดลับก็คงจะอยู่ที่ ตะหลิวไม้ตะเคียนเนี่ยแหละครับผม ก็คั่วไปเรื่อยนะครับ จนสีเริ่มเข้มขึ้นก็ นำมา ตากพัดลมนะครับให้ เย็นตัวนะครับ เมล็ดนี่บอกเลยว่าคละไซส์ล้วนๆนะครับ จะหาพีเบอรี่เนี่ยคงไม่มีแน่นอน นี่ครับส่งมาที่แลบผู้เชี่ยวชาญนะฮะ เดี๋ยวดูสีหน้านะครับว่าเป็นยังไง ดูท่าทางจะไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ควรนะ แต่วันนี้นะครับ นอกจากกาแฟจะหมดนะครับ เครื่องบดก็มาเจ๊งอีก สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งสิ่งนี้แหละครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆ สำหรับความละเอียดที่เลือกใช้ก็สามารถปรับได้ตามแรงมือนะครับ อยากได้แบบไหนก็ สั่งได้เลย ดูแล้วเหมือนเศษถั่วกับข้าวคั่วปนกัน เพียงเท่านี้กาแฟ0 บาทก็พร้อมที่จะดริปแล้วครับ เห็นสีดำๆก็เริ่มมีความหวัง สำหรับกลิ่นนะครับบอกเลยว่า เหม็นเขียวสุดๆ แต่รสชาตินะครับบอกเลยว่า เหม็นเขียวยิ่งกว่า ก็หลังจากที่ฝืนกินอยู่แก้วหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ ต้องนำเมล็ดไป ลองคั่วใหม่ดูนะครับ ก็พอมาชงก็อร่อยขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ และเพื่อไม่พลาดกิจกรรมบันเทิงของพวกเรานะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ